สวัสดีค่ะ วันนี้ละออจะมาเล่าเรื่องผีที่ละออได้พบเจอกับตัวเอง เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากการที่แม่ของละออบอกว่า วันนี้จะพาละออไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์เก่าที่หนึ่งในกรุงเทพ และพอไปถึงเนี่ยแม่กับละออก็เดินไปเข้าห้องน้ำระหว่างที่ละออกำลังจะเดินไปที่ห้องน้ำเนี่ยก็มีความรู้สึกตื่นเต้นแปลกๆนะทุกคน ซึ่งตอนนั้นละออเข้าห้องน้ำเสร็จก่อนแม่ ก็เลยเดินออกมา มันเป็นที่ล้างมือแบบสองฝั่ง แล้วก็มีกระจกใหญ่ อากาศก็ดีมากแล้วก็สว่างอยู่นะทุกคน ละออก็เลยได้เดินอ้อมไปอีกฝั่ง แล้วก็เงยหน้าขึ้นมามองกระจก และสิ่งที่ละออเห็นในกระจกนั้นไม่ใช่หน้าของตัวเองค่ะ แต่ในกระจกนั้นละออกลับเห็นนางรำคนหนึ่ง หน้าตาคล้ายๆกับละออแต่อายุมากกว่า ใส่ชฎา จอนหู แล้วก็ชุดนางรำเตรียมจะออกรำ ตอนนั้นละออก็รู้สึกแปลกใจแต่ไม่ตกใจเลย ละออรู้สึกเหมือนละออกำลังยืนเคลิ้มอยู่หน้ากระจกนั้น ละออก็ไม่รู้ว่าละออยืนเหม่ออยู่หน้ากระจกนั้นนานแค่ไหน จนแม่ออกมาแล้วก็เรียกว่าละออยืนเหม่ออะไรอยู่ตรงนั้นนานมากแล้ว ละออก็เลยสะดุ้งโหยงแล้วหันไปมองแม่ แล้วก็หันไปมองกระจกอีกแต่ว่าในกระจกนั้นมันก็เป็นหน้าละออปกตินี่แหละ ละออก็เลยลองคิดดูอีกทีดีๆว่าละออคิดไปเองหรือเปล่า แต่ละออไม่ได้คิดไปเองทุกคนมันชัดมาก ตอนนั้นละออยังไม่ได้เป็นนางรำด้วยซ้ำก็ไม่ได้คิดเรื่องนางรำอะไรมากทำไมถึงเห็นในกระจก แต่ตอนนั้นละออก็ไม่กล้าเล่าให้แม่ฟังเพราะกลัวว่าแม่จะคิดว่าละออคิดมากไปเอง และหลังจากนั้นละออก็ได้ไปเดินพิพิธภัณฑ์กับแม่ตามปกติ แต่ละออรู้สึกตื่นเต้นมากเหมือนต้องมีอะไรที่ละออต้องทำให้สำเร็จ และมันคือสิ่งสำคัญมากของละออ แต่ละออไม่รู้ว่ามันคืออะไร แล้วมีความรู้สึกได้ยังไง เพราะว่าละออก็แค่เดินพิพิธภัณฑ์ไปพลางๆ แต่ความรู้สึกตื่นเต้นนั้นยังอยู่ จนเดินเสร็จละออรู้สึกดีมาก แล้วก็คิดว่าตัวเองทำอะไรสักอย่างสำเร็จ แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ละออได้ทำเลยนอกจากการเดินชมของต่างๆกับพ่อกับแม่ และละออก็ได้ซื้อข้าวนั่งกินในพิพิธภัณฑ์ต่อ ระหว่างที่ละออกำลังนั่งคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้อยู่ บางอย่างในหัวละออมันก็แวบดังขึ้นมาว่า สักวันหนึ่งเธอต้องได้มารำที่นี่ ละออก็งงมากๆว่าเมื่อกี้คิดไปเองอีกแล้วเหรอเนี่ย หลังจากนั้นละออก็ลืมเรื่องนี้ไปสนิทแล้วก็ไม่ได้นึกถึงมันอีกเลย จนกระทั่งละออได้ไปเรียนรำ หลังจากที่ละออเรียนรำไปได้ประมาณ2 ปี ครูของละออก็บอกละออว่าจะให้ละออไปรำฉุยฉายกิ่งไม้เงินทองที่พิพิธภัณฑ์นั้น ที่ละออเคยเห็นภาพแปลกๆในกระจก วันที่ละออจะได้ไปแสดงที่นั่นก็มาถึง ละออกับเพื่อนๆก็ไปที่นั่น สิ่งแรกที่ละออทำคือวิ่งพุ่งเข้าไปในห้องน้ำที่ละออเคยเห็นนางรำในกระจก แล้วก็ไปส่องกระจกบานนั้นอีก แต่ละออตกใจสุดขีดเพราะในกระจกนั้นคือภาพที่ละออเคยเห็นเมื่อ2 ปีที่แล้ว มันคือละออในปัจจุบันนี้เองแหละทุกคน ละออรู้สึกได้ทันทีว่ามันคือสิ่งที่ละออเคยเห็นมาแล้ว มันคือหน้าที่ละออเคยเห็นเมื่อ2 ปีก่อนจริงๆ และความรู้สึกตื่นเต้นในตอนนั้นของละออก็เหมือนกับความรู้สึกตื่นเต้นที่ละออเดินพิพิธภัณฑ์เมื่อ2 ปีก่อนเลย และพอละออได้รำฉุยฉายกิ่งไม้เงินทองเสร็จ ละออรู้สึกเหมือนทำอะไรสำเร็จและก็ดีมากๆ เหมือน2 ปีก่อนเป๊ะๆเลยทุกคน เหมือนมันเคยเกิดขึ้นกับละออแล้วเลยด้วย และนี่คือเหตุการณ์ที่ทำให้ละอออึ้งที่สุดในชีวิตแล้วค่ะทุกคน ละออยังแทบจะไม่เชื่อเลยว่าตัวเองสามารถเจออะไรแบบนั้นได้ แล้วก็ถ้าใครสงสัยนะคะว่านี่คือเรื่องที่ละออแต่งขึ้นมาเพื่อเล่าให้ทุกคนฟังหรือว่าเป็นเรื่องจริง ละออจะบอกเลยนะคะว่าเป็นเรื่องจริงทั้งหมดเลยค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ เผื่ออยากให้ละออทำคลิปหรืออะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ งั้นวันนี้ละออขอไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ